ยินดีต้อนรับสู่ The Quiet Self พื้นที่ที่เราจะได้ฟังเสียงเบาๆ จากข้างในตัวเราเอง นี่คือ Typed Reflections เรื่องเล่าของตัวตน ผ่านสายตาของ MBTI INFP ศิลปินผู้รักษาโลกภายใน ทำไม INFP ถึงมีโลกภายในที่กว้างใหญ่กว่าภายนอก INFP คือใคร ทำไมถึงรักความฝันและอุดมการณ์ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ในหัวใจของคุณมีโลกอีกใบที่เงียบลึก และงดงามอยู่ข้างใน โลกที่เต็มไปด้วยความรู้สึกเล็กๆ ความฝันที่ยังไม่พูด และคำที่อยากเก็บไว้กับตัวเอง ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ คุณอาจเป็น INFP ศิลปินเงียบๆ ที่ไม่ได้แสดงออกด้วยเสียงดัง แต่ใช้หัวใจเป็นพื้นที่ของความงาม ที่คนอื่นอาจมองไม่เห็น INFP ได้รับฉายาว่า The Mediator หรือนักฝันผู้รักษาใจคน พวกเขาไม่ได้เป็นคนพูดเก่ง แต่มีพลังเงียบที่ส่งผ่านมาในแววตา น้ำเสียง และงานศิลปะที่เต็มไปด้วยความหมาย หัวใจของ INFP คือฟังก์ชันหลัก FI Introverted Feeling ซึ่งหมายถึงระบบค่านิยมส่วนตัวที่ฝังลึกมา INFP ไม่ได้ใช้ชีวิตตาม ควร หรือคนอื่นเขาทำกัน แต่เลือกสิ่งที่รู้สึกว่า ใช่กับใจตัวเอง แม้บางครั้งจะขัดกับความคาดหวังของโลกภายนอก FI ทำให้ INFP มีเข็มทิศภายในที่ชัดเจน และเมื่อรวมกับฟังก์ชัน รอง NE Extroverted Intuition พวกเขาจึงมีความสามารถพิเศษในการจินตนาการ เชื่อมโยง และมองเห็นความเป็นไปได้ จากสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม INFP มีความคิดสร้างสรรค์ที่ลึก พวกเขาอาจพูดน้อย แต่สื่อสารผ่านงานศิลป์คำเขียน หรือแม้แต่ความเงียบ พวกเขาอาจดูช้า ดูไม่แน่นอน แต่ข้างในกลับซื่อตรงกับตัวเองมากกว่าที่ใครเข้าใจ และนั่นคือเสน่ห์ของ INFP โลกของเขาอาจไม่ดัง แต่จริง ลองจินตนาการถึง INFP คนหนึ่ง ที่ไม่ค่อยออกความคิดเห็นในที่ประชุม เขานั่ง เงียบฟัง และจดบางอย่างลงในสมุดเล่มเล็กที่ดูเก่า แต่มีรอยมือจับบ่อยๆ เขาอาจไม่ได้ยกมือเสนอไอเดียทันที แต่วันถัดมา เขากลับมาพร้อม Presentation ที่เต็มไปด้วยมุมมองใหม่ๆ แบบที่ไม่มีใครเคยคิดถึง หรือบางที เขาอาจเป็นเพื่อนที่ส่งข้อความมาในวันที่คุณรู้สึก ไร้ตัวตน ข้อความสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความใส่ใจ เพราะ INFP เป็นแบบนั้น เขาอาจไม่อยู่ในสปอตไลท์แต่เขามักอยู่ในจังหวะเล็กๆ ที่มีความหมาย พวกเขาอาจเลือกทำงานที่คนอื่นมองว่า ไม่ได้ไปถึงไหน แต่สำหรับ INFP มันคือสิ่งที่มีความหมายและจริง แม้ใครไม่เห็นค่า พวกเขาก็ยังอยากรักษาสิ่งนั้นไว้ เพราะถ้าเขาทิ้งมัน เขาจะทิ้งตัวตนของเขาเองไปด้วย INFP คือคนที่อยากซื่อสัตย์กับความรู้สึกมากกว่าการทำให้คนอื่นพอใจ แต่ในโลกที่วัดกันด้วยความสำเร็จที่จับต้องได้ INFP อาจรู้สึกว่า ความจริงใจของตัวเองไม่เคยเพียงพอ พวกเขาอาจหลบซ่อนตัวในโลกของความคิดความฝัน เพราะโลกนั้นปลอดภัยกว่าโลกจริงที่เสียงดัง และเต็มไปด้วยแรงกดดันให้ เป็นอะไรบางอย่าง INFP บางคนอาจเคยถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ประสบความสำเร็จ ฉันยังมีคุณค่าหรือเปล่า และเมื่อความฝันภายในไม่ถูกเข้าใจ พวกเขาอาจเลือกที่จะเงียบเพื่อรักษามันไว้คนเดียว แต่ความเงียบนั้น ก็อาจทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น ในทุกวัน ในใจลึกๆ INFP ไม่ได้อยากให้ใครยกย่องเขา แค่อยากมีพื้นที่ที่เขาจะเป็นตัวเองได้โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร โลกของ INFP นั้นงดงาม แต่บางครั้งมันก็หนัก เพราะมันเต็มไปด้วยสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่เขารู้สึกทุกอย่าง คำถามที่ยังไม่มีคำตอบในใจของ INFP คือ ฉันต้องเลือกไหมระหว่างความฝันกับชีวิตจริง หรือจะมีที่ไหนในโลกที่ฉันจะอยู่จริง และเป็นตัวฉันได้ในเวลาเดียวกัน ตอนหน้าเราจะไปสำรวจว่า INFP จะสร้างความสุขที่ยั่งยืนได้ยังไง โดยไม่ทิ้งความฝัน และไม่ละเลยตัวเอง ก่อนจากกัน อยากชวน INFP ทุกคนถามตัวเองเบาๆ ความฝันของคุณ คุณได้ฟังมันบ้างไหม หรือแค่เงียบให้มันจางไป แล้วพบกันในตอนถัดไป INFP ความสุขของนักฝันที่มีตัวตนอยู่จริง